ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test ทดสอบทดสอบทดสอบผู้ศรัทธาเอ๋ย เมื่อรั้วรักถูกเปิดมิตรภาพต่างหลั่งไหลมาอิ่มเอมและเพิ่มเติมกำลังใจกับวิทยุน้องใหม่ รั้วรักเรดิโอเสาร์ที่สามสิบสิงหาคมนี้ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นกับการพบปะพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้อาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุขกับการย้อนรอยอดีตถึงปัจจุบันสวรรค์ในบ้านสองห้าห้าเจ็ด คุณมัตสุจิตวรรณศรีกับด้วยรักและศรัทธาสดสดคุณโตฟิรดาวศรัทธายิ่งและคุณตาลมุฮัมมัดอาลีรามบุตร กับรั้วรักโตตาล มาขายรั้วเปิดบ้านกับคณะผู้จัดรั้วรักเรดิโอด้วยการสัมภาษณ์พิเศษ โดยผมเองโยธินยากบและปิดท้ายกับประวัติศาสตร์จากกำแพงมุสลิมดร.อนัทอมาตยกุลและคุณหมอซอและสุรสิทธิ์อิสระชัยอย่าลืมและอย่าพลาดอินชาอัลลอฮ์ กับวันนัดพบรั้วรักเรดิโอณบ้านเพียรมานะซอยมิสทีนติดต่อสอบถามข้อมูลที่ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ถึงเวลาที่ความรักจะคืนกลับมาเสียที
จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน